สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ผมเลี้ยงไก่แนวใดเนาะ นี่นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ บินตามไฟ นี่นะครับ ผู้จัดการเกี่ยวกับแผนกอาหารสัตว์ อาหารปลา นี่ ทางในเลี้ยงงัวครับ แต่ทางนอกเบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ แตกว่าแม่นอันนี้คัก โอ้ เอ้ย บาดยามมื้อเช้าเป็นจั่งใดครับ ไก่ออกมาแล้ว ไก่ออกมาจากรกเนาะครับเนาะ แล้วออกมากินปูนะครับ ปูเรากำลังลำไถเก๊ก สอดเป็นปักๆ เลยนะครับ จอมยุทธ <laughs> โอ้ นี่แหละครับ พี่น้องครับ แต่ว่าต้องเอาผ้าแยงกันก่อนเลยนะครับ นี่ อย่าลืมกดกำลังใจให้ปู่เพิ่นแหน่เด้อนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องกดเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นนำนะครับ <laughs> ตอนนี้มันกำลังตบยุงครับพี่น้องครับ นี่เฮาเอาผ้าแยง แต่ว่าลมแฮงอยู่เด้ แต่ว่ามียุง เพราะว่าหลังลมนะครับ หลังลมมันสิมียุงครับ เฮาก็เอานี่แหละครับ หลังจากชาร์จแบตเต็มๆ นะครับ ทั้งสองอันนะครับ ทั้งซ้ายขวา ออกกำลังกายก่อนนอน <laughs> ก่อนกินข้าวแลง ก็ต้องเฮ็ดจั่งใดครับ แกว่งกระบี่นะครับ นะ ฟาดยุงนะครับ ซอดยุงนะครับ พี่น้องเอาเลียนแบบเด้อ มันก็สิตกลงนำพื้นนะครับ ไก่ยามมื้อเช้าก็มา โอ้ ไก่ยามมื้อเช้า ไก่เฮาถือว่าตื่นแต่เช้านะครับ เพราะว่าหยัง ยุงเต็มนะครับ นี่นะครับ เคล็ดลับการเลี้ยงสัตว์นะครับ ปศุสัตว์ พี่น้องมีงัวมีควาย หรือว่ามีหมูมีแพะก็เฮ็ดได้นะครับ นี่เอาผ้าแยงอ้อมจั่งซี้นะครับ อยากซื้ออยู่ไสว่าซั่น บ่มีหม่องซื้อ ไปร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาเฮาซั่นนะครับ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ อย่าลืมกดกำลังแรงใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นำแน่ละกันครับ